อยู่ที่ 68 จังหวัดเสียชีวิตไปทั้งหมด 35 นะครับวันนี้จะมีรายงาน 2 รายเพิ่มเติมขึ้น มีตัวหนังสือด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับที่จะชี้แจงว่า ตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับในระยะหลังนะครับจะเกิดขึ้นผู้ป่วยใหม่เนี่ย โยงกับผู้ที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทย แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกว่าเป็น state quarantine หรือพื้นที่ที่กักกันนะครับ มีผู้ชมหลายคนบอกว่าอย่าใช้คำว่ากักกันเลยมันเป็นคำที่ดูแล้วไม่ค่อยดีก็ขออนุญาตใช้เป็น state quarantine เลยแล้วกันนะครับเราอยู่ในยุค AEC แล้วนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ให้ท่านอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งแหมโรงแรมดูสวยกว่าใช้การใช้คำว่ากักกันซะด้วยซ้ำนะครับ สะสมตอนนี้นะครับ58ประทานโทษครับ56นะครับก็คือบวกเพิ่มขึ้นวันนี้9ราย พูดง่ายๆคือนอน อยู่ในโรงแรมเนี่ยนะครับลงมาก็ตรวจแล้วก่อนมาก็ตรวจแล้วลงจากเครื่องมาก็ตรวจแล้วนะครับมาอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า state quarantine ก็ยังมาเจออีกนะครับที่สงขลาเจอ8กรุงเทพเจออีก1ถึงได้ทำให้ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นมาหลายคนบอกว่าอย่ามารวมกันกับทาง ทั้งหมดมาเป็น45ได้ไหมล่ะแยกกันไปเลยเอาแบบอันเขาเรียกอะไรนะ Diamond Princess ใช่ไหมฮะเรือที่เคยจอดอยู่ข้างๆของทาง ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขายังไม่รวมกันเลยตรงนี้นะครับแต่ไงก็ตามแต่ครับ เราก็ต้องวิเคราะห์กันอยู่นะครับ ก็รายงานอย่างนี้แล้วกันถ้าจะแยกก็จะแยกตัวเลขย่อยออกมาแต่รวมกันไปแล้วอยู่ที่ตัวเลข45ราย ถามว่าพึงพอใจไหมอย่างน้อยลดลงจากเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานอยู่ที่50วันก่อนอยู่ที่54ก็ดีใจครับแต่ว่าเราเคยลงไปต่ำกว่านี้คือ38นะครับท่านผู้ชมก็ถ้าลงไปได้มากกว่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีต้องช่วยกันต้องขอบคุณในเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับ มาดูว่า2รายนะครับ ที่เสียชีวิตนะครับตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็รายที่1นะครับเป็นผู้ป่วยที่ อายุ เป็นผู้ป่วยรายที่34นะครับที่เสียชีวิตเป็นรายที่34ผู้ป่วยชายไทยอายุ46ปีอาชีพทำหน้าที่ในโรงรับจำนำและมีโรคประจำตัวคือโรคอ้วนนะครับและมีประวัติอาศัยอยู่กับแม่และน้องสาวซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันโควิด -19 นะครับอันนี้สำคัญอีกแล้วนะฮะเพราะว่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ว่าอยู่กับแม่และน้องสาวซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันโควิด -19 และกำลังรักษาตัวอยู่นะครับผู้ป่วยเริ่มมีอาการไข้สูง 39 และไอก็เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร มาวันที่ 1 ก็ แพทย์ก็ส่งตรวจ หาเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B ให้ผลลบ นี่บอกเลยนะครับว่าโรคต่างๆเหล่านี้บางทีอาการคล้ายๆกันคุณหมอต้องตรวจตรงนี้ด้วย ตรวจคู่กันไปด้วยนะครับก็พบว่าให้ผลลบแต่ก็แล้วก็ให้ยาต้านไวรัสขึ้นไปด้วยแล้วก็พร้อมกันนั้นก็ส่งตรวจโควิด -19 นี่ด้วยเหมือนกันแต่ผลออกมาของ 19 นี้ยืนยันว่ามีเชื้อนะครับก็ได้ตั้งแต่วันที่2เมษายนนะครับวันที่9เมษายนนี่ผู้ป่วยมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้น แพทย์ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ ในเวลาต่อมานะครับก็คือตั้งแต่วันที่9เมษายนนี้นะครับก็ อีกรายหนึ่งรายที่35ผู้ป่วยชายไทยอายุ65ปี อาชีพพนักงานทำความสะอาดในกรุงเทพมหานคร เริ่มป่วย เริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่11มีนาคมด้วยอาการไอเจ็บคอมีน้ำมูกอ่อนเพลีย19ก็เดินทางไปที่จังหวัดพะเยา นะครับกลับบ้านนะครับแล้วก็ไปเข้ารับการรักษาวันที่24ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยาส่งตรวจเหมือนกันนะฮะทั้ง เชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B ก็ให้ผลลบอีกนะครับ แต่แล้วก็มาดูว่า ส่งตรวจโควิด -19 ไหมก็วันนั้นส่งด้วยนะครับผลออกมาว่ายืนยันเหมือนกัน ในเคสผู้ป่วยที่เป็น ผู้ป่วยรายที่35นี้นะครับ ตั้งแต่ยืนยันวันที่27มีนาคมวันที่28อาการก็หนักขึ้นเหนื่อยหอบมากขึ้นแพทย์ได้ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแล้วจากนั้นมาผู้ป่วยก็ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับและเสียชีวิตในวันที่10เมษายน นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับ2รายนี้ด้วย